ฟังดูหลายท่านก็ เบื่อไม่รู้จะเลือกใครแม่งเลวๆพอๆกันหมด ไอ้พรรคนู้นก็เลวไอ้พรรคนี้ก็ขายชาติไอ้นี่ก็จะทำร้ายสถาบัน แต่ผมก็ต้องบอกในเมื่อกฎ ของประเทศไทยเรามันเป็นระบอบประชาธิปไตยเนาะต้องเลือกตั้งอ่ะ คุณก็ต้อง เลือกในสิ่งใหม่เพราะไอ้สิ่งเก่าเนี่ย มันสร้างความชิบหายให้กับชาติบ้านเมืองมาเยอะพอแล้วเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณไม่รู้จะเลือกใคร คุณก็ต้องเลือกในสิ่งใหม่ เลือกในสิ่งใหม่ เพราะว่าสิ่งเก่าเนี่ยชิบหายมาพอแล้วผมจะพูดอย่างนี้ดีกว่า เราไปตายเอาดาบหน้าดีกว่าเปิดใจพรรคใหม่ๆ แล้วดูแล้วเขาไม่เคยทำลายชาติเนี่ย หลายๆคนบอกในเมื่อเขาไม่เคยเล่นการเมืองมาก่อนเขา จะเก่งเรื่องบริหารเหรอโอ้ยถ้ามันเคยเล่นการเมืองมาก่อนแล้วมันเก่งเนี่ย แล้วมันโกงชาติบ้านเมืองเนี่ยทำให้เกิดสงครามเนี่ยทำให้เราเสียดินแดนเนี่ยทำให้ทหารเราต้องตายเนี่ยคุณยังจะเลือกมันอีกเหรอครับ ถ้ามันเก่งจริงประเทศไทยไม่ติดหนี้เยอะขนาดนี้หรอกไอ้ชิบหาย ก็เพราะแม่งเก่งไม่จริงไง เพราะฉะนั้นเป็นผมนะผมเลือกพลเอกรังสีอย่างเดียวอะ ไม่รู้แหละ กูเลือกคนใหม่ๆดีกว่าคนที่เขาเคยไม่เคยเล่นการเมืองดีกว่าเพราะไอ้คนเล่นการเมืองมาก่อนเก่าแก่เนี่ย ก็ไม่มีเหี้ยอะไรดีขึ้นเลยมีแต่ต่ำลงต่ำลงต่ำลงทั้งเวทีโลกทั้งด้าน การเกษตรทั้งด้านเศรษฐกิจทุกอย่างทั้งด้านความมั่นคงแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเลยเพราะฉะนั้นผมต้องการพลเอกรังสีเป็นนายกมากกว่าเพราะอะไร เพราะว่าผมต้องการให้แกมาปูรากฐาน ปราบคอร์รัปชัน ปราบไอ้คนขายชาติ แล้วก็สร้างรากฐานเศรษฐกิจใหม่ขึ้นมาเพราะว่าตอนนี้ฐานเศรษฐกิจเราเนี่ยเรียกว่า ชิบหายวายป่วงหมดเลย เพราะฉะนั้นความหวังของผมมันก็มีพลเอกรังสี คุณหญิงสุดารัตน์หรือเสแมว แต่ดร.เอก็ได้คุณหมอวรงค์ก็ได้เนี่ยผมอยากให้ 3-4 พรรคเนี่ยจับมือกันเป็นรัฐบาล นั่นแหละครับมันถึงจะแก้ปัญหาวิกฤตของชาติไทยได้ คุณก็ไปเลือกเอาแต่ผมมาเลือกพลเอกรังสี จะเลือกเสแมวก็ได้จะเลือกหมอวรงค์ก็ได้ แล้วก็อะไรดร.เอก็ได้แต่ว่าผมมองบุคคลเหล่านั้นน่ะเขาไม่กล้าสู้กับอำนาจมืดหรอก แต่อย่างน้อยให้เขาเนี่ยมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกับพลเอกรังสีดีกว่าผมดูแล้วพลเอกรังสีจะกล้าชนกับไอ้พวกตอทั้งหลายเนี่ยเพราะแกก็บอกแล้วว่า จะขุดตอมาเผาทิ้งแม่งให้หมดเลยไอ้สัตว์ตอดีนัก นั่นแหละครับเราต้องการคนที่มี บารมีเนี่ยมาแก้ไอ้พวกคนขายชาติกับคนคอร์รัปชันเนี่ยเพราะฉะนั้นผมบอกเลยพลเอกรังสีครับ พรรคเศรษฐกิจเบอร์11เบอร์11เบอร์11แค่นี้แหละจบ